สุดเศร้า ต่าย สายธารสวมกอดร่างแม่และบอกลา ชาติหน้าขอเกิดเป็นลูกแม่อีก สุดเศร้าสูญเสียคุณแม่ อดีตนางเอกดัง ต่าย สายธารนิยมการ เผยวินาทีบีบหัวใจคนเป็นลูก คุณแม่จากไปด้วยโรคมะเร็งตับและปอดระยะสุดท้าย ในวัย 80 ปี ก่อนหน้านี้ที่เธอทราบอาการแม่สุดหนัก ได้รีบเดินทางไปเยี่ยมแม่ที่จังหวัดเชียงใหม่ทันทีจนได้บอกลาแม่ในวินาทีสุดท้าย โดยต่าย สายธารได้โพสต์ภาพสวมกอดร่างแม่ พร้อมระบุว่าแม่รอตนกลับมาดูใจ ตนทำหน้าที่ลูกจนวินาทีสุดท้าย ถ้าชาติหน้ามีจริง เกิดมาเป็นลูกแม่อีก พร้อมขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลที่ช่วยเหลือดูแลคุณแม่มาอย่างดีตลอด และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาถึงตนให้เข้มแข็งขึ้น โดยต่ายได้กล่าวว่าวันนี้แม่รอจนวินาทีสุดท้าย เพื่อให้ต่ายได้กลับมาทำหน้าที่ลูกอย่างสมบูรณ์แบบ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกแขนง ที่ทำให้สายธารเข้มแข็งขึ้น และที่สำคัญกราบขอบพระคุณทีมแพทย์พยาบาล จากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เป็นอย่างสูงด้วยนะคะ รู้แล้วว่าความเข้มแข็งอดทนได้มาจากใคร ชาติหน้ามีจริง ขอให้ได้เกิดมาเป็นลูกของแม่อีก รักแม่สุดหัวใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด